สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับรัญญาจากช่อง Happiness Angel อีกแล้วนะคะ ช่องนี้มีแต่สาระดีๆที่ทำให้คนมีความสุขขึ้นค่ะ โอเคค่ะวันนี้นะคะ หลังจากที่เราทำคลิปมาหลายวันนะคะ เรียนรู้เรื่องกฎแรงดึงดูดกัน แล้ววันนี้ก็มาถึงเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่คนใช้กฎแรงดึงดูดทุกคนควรจะรู้ไว้นะคะ ก็คืออย่าโพสต์ เรื่องลบๆลงในโลกโซเชียลอ่าในโลกโซเชียลเดี๋ยวนี้นะคะ คุณเปิดเข้าไปดูเช้ามาเนี่ยค่ะ ก็จะมีเยอะแยะมากมายที่เราเปิดเข้าไปเห็นนะคะ ว่าเพื่อนเราโพสต์อันโน้นอันนี้โพสต์ด่าผัวโพสต์ด่าเพื่อน โพสต์ทวงหนี้โพสต์ป่วย นอนโรงพยาบาลโพสต์อุบัติเหตุอะไรเงี้ยค่ะ คือเรื่องลบๆคุณอาจจะไม่รู้นะคะ อย่างที่รันบอกในเรื่องของกฎของแรงดึงดูด ใครที่ใช้กฎแรงดึงดูด ควรต้องรู้สิ่งนี้ค่ะ ก็คือเวลาคุณโพสต์เรื่องลบๆในโลกโซเชียลเนี่ยค่ะ เท่ากับคุณเอาพลังงานลบที่คุณโพสต์ไปเนี่ย สิ่งลบๆเนี่ยกระจายไปแบบโอ้โห ไวมากเลยนะคะ โพสต์หนึ่งนาทีกระจายไปทั่วโลกแล้ว พลังงานลบที่คุณโพสต์ออกไป ซึ่งคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเป็นพลังงานลบและมันจะส่งผลอะไรกับคุณ แต่คุณรู้ไหมคะว่าสิ่งที่คุณโพสต์มันก็คือพลังงานที่คุณรู้สึก คุณรู้สึกแล้วคุณคิดอย่างเดียวไม่พอคุณแถมเอาไป โพสต์ให้คนอื่นทั่วโลกได้รู้ด้วย แล้วพลังงานลบนะคะ มันจะพลังเพิ่มพลังเพิ่มทวีคูณนะคะ คุณสังเกตเลยว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณ โพสต์เรื่องลบๆเนี่ย แล้วจะมีคนลบเข้ามาเสริม คนพลังงานเดียวกัน โพสต์ล้วนลบใช่ไหม คนลบๆก็จะเข้ามา โพสต์ด่าเพื่อนใช่ไหม โพสต์ด่าเขาลอยๆใช่ไหมอ่ะ คนที่มามาคอมเมนต์เป็นไงคะ เออด่ามันเลยคนแบบนี้อย่าไปคบไอ้พวก ก็จะมีคนพลังงานเดียวกันเข้ามาคอมเมนต์ อย่างคนคนอย่างเรานะคะ เข้าไปอ่านเจอพวกนี้รันผ่านหมดค่ะ แถมนะคะ เจอบ่อยๆรันบล็อกเลยค่ะ ไม่คบคนแบบนี้ค่ะ เอามา คือไม่อยากเห็นนะ คือเห็นบ่อย ถ้าเห็นบ่อยมาก เออไม่ไหวแล้วยายคนนี้ปล่อยแต่พลังงานลบนะคะ แล้วพลังงานลบที่คุณปล่อยไปมันก็จะไปเลยค่ะ หนึ่งนาที หนึ่งวินาทีที่คุณกดโพสต์เนี่ยมันไปแล้วทั่วโลก ใครก็เห็นได้หมดเลยนะคะ ใครก็เห็นได้ทั่วโลกเลย เพราะไง พลังงานมันก็จะเพิ่มพูนพลังงานลบที่คุณส่งออกไปค่ะ มันจะเพิ่มพูนและสิ่งที่คุณกำลังเจออยู่ มันก็จะเพิ่มพูน ถ้าคุณเอาสิ่งเอาเรื่องลบๆที่คุณมีเนี่ย ไปโฟกัสแล้วลบจะกลับมาเพิ่ม สิ่งที่เราแนะนำก็คือโพสต์ค่ะ โพสต์ได้ค่ะ แต่โพสต์แต่เรื่องดีๆ โพสต์แต่เรื่องที่มีความสุข เพราะอะไรคะ เวลาคุณโพสต์เรื่องมีความสุขเนี่ยค่ะ เวลาเราปล่อยพลังงานความสุข เราแบ่งปันให้คนอื่นรับพลังงานความสุขเราไปด้วย โอ้โห พลังงานความสุขก็จะเข้ามาเพิ่มเพราะอะไร เพราะเวลาคนที่อ่านแล้วเขาเข้ามาโอ้ยวันนี้แต่งงาน วันนี้อ่ามั่น วันนี้ขึ้นบ้านใหม่ วันนี้ถูกหวย คนที่เข้ามาเป็นไงคะ ก็มีแต่คนเข้ามาแสดงความยินดี เอ้ยดีใจด้วยนะ ได้แต่งงาน โอ้ยดีใจด้วยนะ ได้รถใหม่ โอ้ยดีใจด้วยนะ ขึ้นบ้านใหม่ โอ้ยดีใจด้วยลูกรับปริญญา เห็นไหม เรื่องดีๆ เวลาเราปล่อยพลังงานดีๆ เราก็มีความสุขเวลาไปโพสต์ เอาสิ่งกลับมาเป็นไงคะ เราปล่อยพลังงานความสุขออกไป คนเข้ามาเม้นก็เม้นแต่ความสุขแสดงความยินดีเท่ากับเขาก็อวยพรเรา ถ้าเกิดแต่เวลาเราไปโพสต์เรื่องลบเป็นไงคะ โอ้โห พลังงานลบมาเต็มเรามีแต่คำด่ากัน มีแต่คำพูดหยาบ มีแต่คำอะไรไม่รู้มาคอมเมนต์ คนบวกๆเขาไม่เข้าไปในโพสต์ของคุณไปคอมเมนต์นะคะ เวลาเขาเห็นเพราะอะไรพลังงานมันคนละพลังงานกันค่ะ อย่างรันนี่ไม่เข้าไปคอมเมนต์เด็ดขาด ถ้าใครที่โพสต์เรื่องลบๆนะคะ และอีกอย่างหนึ่งแนะนำนะคะ คนที่ชอบโพสต์เรื่อง อ่า เจ็บป่วย เจ็บป่วยวันนี้ตอนนี้ป่วยนอนอยู่โรงพยาบาล ตอนนี้ อ่า ขาหัก ตอนนี้ อ่า พ่อป่วย ตอนนี้ใครป่วย คือถ่ายรูปที่แบบว่ามันอยู่ในโรงพยาบาลนอนสายระโยงระยาง รันบอกเลยนะคะ เรื่องแบบนี้รันไม่สามารถไปห้ามใครได้ว่าไม่โพสต์ แต่ว่าในหลักของพลังงานนะคะ ในเรื่องของ อ่า กฏแรงดึงดูดแล้วเนี่ย มันไม่เป็นสิ่งดีเลยค่ะ คุณโพสต์แต่โรงพยาบาลวันๆเห็นโพสต์แต่ป่วยโน่นนี่นั่น คุณก็เอาพลังงานความป่วยนะคะมาปล่อยให้มันมากขึ้นมากขึ้นนะคะ แล้วเป็นไงอ่ะ คุณก็เข้าโรงพยาบาลอยู่นั่นนะ คุณจะดึงดูดความป่วยอยู่นั่นนะ คุณก็ไม่หายสักที เอาเดี๋ยวเข้าแล้ว เดี๋ยวเป็นโน่นอีกแล้ว เดี๋ยวเป็นนี่อีกแล้ว แล้วก็พลังงานอย่างคนตาย อย่างพ่อแม่ตายญาติตายเนี่ยค่ะ คุณชอบเอามาถ่ายรูปคนตายแล้วก็เอามาโพสต์ คุณอาจจะไม่รู้ค่ะว่านั่นคือพลังงานลบ คุณอาจจะไม่รู้หรอกค่ะว่า สิ่งที่คุณเอามาโพสต์เนี่ย มันเป็นเรื่องลบแล้วก็ไม่ไม่ควรเอามาโพสต์ แนะนำนะคะว่าไม่ควรเอารูปคนตายอ่ะแบบนี้ค่ะ ไม่ควรเอามาโพสต์นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องจับตัวเองให้ทันว่าสิ่งไหนที่เรา ที่เราทำอ่ะสิ่งไหนที่เราจะไปโพสต์เราเราต้องรู้ก่อนว่าพลังงานมันเป็นยังไงนะคะ แล้วเป็นยังไงล่ะ คนกันกันก็จะดึงดูดนะคะ มันก็จะดึงดูดเราทำบ่อยๆทำสิ่งไหนบ่อยๆ เอาพลังงานไหนเอาไปปล่อย เราปล่อยพลังงานไหนออกไปอ่ะ เห็นไหมคนที่ชอบแบบว่าโพสต์ว่าด่ากันคนอิจฉามาอิจฉาเราเราดีกว่าเขากูดีกว่ามึงมึงดีกว่ากู ก็ไปโพสต์กันแล้วเป็นไงคะ ก็จะไปกันมาด่ากันไปกันมาไม่จบค่ะ ไม่จบสิ้นเพราะอะไร ก็มันเป็นพลังงานลบนะคะ เราปล่อยพลังงานไหนออกไป เราจะดึงดูดมันเข้ามาเพิ่มค่ะ เท่ากับเราโฟกัสมัน แนะนำอยากโพสต์ไปโพสต์เรื่องดีๆ เรื่องบวกๆ เรื่องที่โพสต์แล้วคนยิ้มได้ เรื่องที่โพสต์แล้วคุณมาแสดงความยินดีกับเราอะ คนเข้ามาโอ้โหดีใจด้วยนะอวยพรเราอย่างงู้นอย่างนี้นั่นคือเรื่องที่ควรโพสต์ค่ะ เรื่องป่วย เรื่องคนตาย เรื่องลบๆด่ากัน ทวงหนี้กันด่ากันโอ้โหนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เห็นมากคือบ่นบ่นเรื่องความจนบ่นเรื่องชีวิตบ่นเรื่องโชควาสนาไปบ่นเอาไปโพสต์บ่นในในโลกโซเชียลนะคะ ในเฟซใน อินสตาแกรม ในไหนก็ได้เอาไปโพสต์เอาเรื่องแบบนี้ไปโพสต์แล้วไปไงบ่นชีวิตแล้วชีวิตมันจะไปไหนคะรันเห็นนะหลายคนชอบโพสต์ว่าวันนี้ไม่มีตังค์เลยวันนี้สิบบาทวันนี้ขายของไม่ได้เลยจนพรุ่งนี้จะกินอะไร อะไรแบบนี้ค่ะ ชีวิตคุณไม่ไปไหนนะคะคุณปล่อยแต่พลังงานขาดแคลนปล่อยแต่พลังงานลบๆออกไปจาก ชีวิตจากตัวตลอดเวลาเลยอ่ะแล้วคุณจะได้อะไรกลับมารันเห็นชีวิตเขาก็อยู่อย่างนั้นนะคะจนไม่มีกินไม่พอกินอยู่อย่างนั้นนะเป็นหนี้คืออยู่อย่างนั้นนะคะ ไม่ไปไหนชีวิตสิ่งนี้คุณอาจจะไม่รู้แต่รันรู้ค่ะเพราะต่อไปนี้นะคะทุกคนเลือกนะคะก่อนที่เราจะโพสต์จะปล่อยพลังงานอะไรออกไปในโลกโซเชียล เพราะว่าคุณอาจจะไม่รู้ว่ามันมีผลกับชีวิตคุณนะคะมันมีผลกับชีวิตคุณจริงๆคุณอาจจะไม่รู้เรารู้เราก็เลือกเราก็รู้ว่าอะไรเราควรโพสต์แต่ว่าคนที่เขาไม่รู้เขาคิดว่าสิ่งแบบนี้มันเป็นเรื่องปกติเขาไม่รู้เรื่องพลังงานเหมือนเรานี่ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณดูคลิปนี้คุณรู้แล้วคุณเลิกค่ะ <laughs> ไม่ควรทำนะคะต่อไปนี้ถ้าอยากจะเป็นคนที่ดึงดูดอะไรง่ายๆดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาง่ายๆเลิกสิ่งนี้ค่ะคุณต้องรู้สิ่งนี้ค่ะเป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่คนทั่วไปไม่รู้นะคะค่ะสำหรับวันนี้เราต้องไปก่อนนะคะแล้วมาเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ